Hi BACCOM Mission Possible มาแล้ว วันนี้น้อง request ว่าอยากได้หนึ่งห้องนอนใกล้มหาลัย Reading มี grocery และอยู่ใกล้กับ City Center และสถานี Reading ใน budget พัน ถึง พันสามร้อย ปอนด์ มาดูห้องพักที่เราหาให้น้องได้กันเลย Dukesbridge House ห้องนี้เป็นหนึ่งห้องนอนสไตล์มินิมอลที่มาพร้อมกับลิ้นชักตู้เสื้อผ้า และมีหน้าต่างในห้องนอนอีกด้วย วิวดีสุดๆเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่มีโทนสีเข้มให้ mood ตัดกับห้องนอน ให้ความรู้สึกหรูหราเนี้ยบไปอีกแบบดูดีมากเลยค่ะ ส่วนกระจกก็เป็นตู้เก็บของได้ด้วย ของเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ โซนครัวก็มีอุปกรณ์มาให้ครบทั้งตู้เย็น ซิงค์ เตาอบ เตาไฟฟ้า พร้อมกับโต๊ะทานข้าวมาให้ด้วย ห้องนี้ราคา พันสองร้อยห้าสิบ ปอนด์ อยู่ใน budget ที่น้องเสนอมาเลยค่ะ ที่นี่อยู่ใกล้กับมหาลัย Reading ที่น้องเรียนอยู่ด้วย เดินจากที่พักไปแค่ เจ็ด นาทีก็จะถึงสถานี Reading แล้ว ใกล้เวอร์ แล้วยังมี grocery ใกล้ที่พักตามที่น้องขอมาตั้งหลายที่เลย ทั้ง Tesco Express Sainsbury's และ เอ็ม แอนด์ เอส Food Hall แล้วก็ยังใกล้กับ City Center อย่าง The Oracle เดินไปเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้น Mission Complete น้องได้ห้องที่ตรงตาม Request ทุกข้อเลย น้องๆ คนไหนสนใจที่พักในอังกฤษติดต่อพี่ๆ BACCOM มาได้เลยนะคะ